สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ all in one ครับ ผมนพรุตประภาสิริครับ คุณผู้ชมครับคงเคยได้ยินเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของภูมิแพ้นะครับ ที่หลายๆ คนบอกว่าฉันก็เป็นภูมิแพ้ คนนี้ก็เป็นภูมิแพ้ แต่ไม่มีใครพูดถึงปัญหาของโรคหรือปัญหาเกี่ยวกับภูมิแพ้นี้เลย ว่าจะทำร้ายชีวิตเรายังไงบ้าง และความทรมานในการที่เราเป็นอยู่อย่างเงี้ยมันทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาร่วมรีสตาร์ทชีวิตอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับประสบการณ์ดีๆ ที่จะให้คุณผู้ชมได้นำไปปฏิบัติเรียกว่าเป็นการบอกบุญกันอีกหนึ่งครั้งครับ ขอต้อนรับและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมจิระพงษ์สุวรรณาครับ
คุณพี่ชื่อเล่นอะไรนะครับ
ชื่อจุงครับ
พี่จูขออนุญาตเรียกพี่นะครับขอทราบอายุด้วยครับพี่อายุเท่าไหร่
ได้ครับ ตอนนี้อายุ 41 ปีแล้วครับ
โอ้อายุ41 ปีแต่ว่ายังดูเด็กอยู่เลยนะครับ ปัญหาที่พี่เคยเล่าให้ฟังนะครับที่ตั้งแต่ต้นก่อนเข้ารายการที่บอกว่าโอ้โหมีปัญหาตั้งแต่ภูมิแพ้ตั้งแต่เด็กมีไซนัสด้วยแล้วก็มีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังเกิดจากอุบัติเหตุด้วย
ครับ ใช่
ซึ่งปัญหาเหล่านี้เรียกว่าเป็นปัญหาสุขภาพที่เราเองเนี่ยถามว่าอยากเป็นไหม
ใช่ครับ ผมไม่อยากเป็นเลยครับ
นะ
ทรมาน
คือเราก็ไม่ได้อยากจะมีปัญหาเหล่านี้ แต่ต้องบอกว่าอย่างเช่นเรื่องของภูมิแพ้
ครับ
เราเป็นมากี่ปีแล้วครับ
ผมเป็นตั้งแต่เด็กๆเลยอะครับเพราะชอบเอาผ้าเปียกชื้นเนี่ยมาโพกไว้ที่หัวเพราะอากาศร้อนใช่ไหมครับพอโพกไปนานๆเนี่ยก็ก่อให้เกิดทั้งภูมิแพ้ไซนัสแล้วก็ปัญหาอื่นๆลามมา
อืม
ตัวเองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งก็คือที่เป็นน้ำเหลืองไม่ดีจากกรรมพันธุ์อยู่แล้วเพียงแค่ยุงกัดเล็กน้อยเนี่ย
ครับ ครับ
ไปสะกิดจนเกิดแผลแล้วก็ลุกลามเต็มไปหมดแล้วก็ตัวก็จะแบบเป็นตะปุ่มตะป่ำเป็นบาดแผลที่
อืม
ตกสะเก็ดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะเป็นแผลเป็นนะครับอันนี้เนี่ยคือเป็นมานานจนกระทั่งโตก็พยายามจะหาทางรักษาแต่ว่าไม่มีหนทางที่รักษาเพราะบอก
ครับ ครับ
ไปหาหมอหมอก็บอกว่ามันจะต้องเป็นตลอดชีวิตเพราะภูมิแพ้มันรักษาไม่หายแต่ตัวไซนัสเนี่ยเราได้เห็นกับตัวเลยก็คือว่า
อืม ครับ
ไปถ่ายเอ็กซเรย์เขาบอกว่าต้องเจาะต้องดูดเหมือนเป็นเสลดเหนียวเหนียวเหนอะๆเนี่ยออก
ครับ ครับ
ครับแล้วเราก็จมูกบี้บี้เหมือนคนพูดไม่ชัด
ครับ
พูดเสียงบี้บี้ตลอดเวลาแต่ตอนนี้เนี่ยอาการทุกอย่างได้หายไปแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ดีขึ้นนะครับใช่
คือเราเป็นมากี่ปีอะครับปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย
ปัญหานี้เกิดตั้งแต่ก่อน10 ขวบอะครับจนกระทั่งมาหายเอาจริงๆจังๆก็ประมาณสัก30กว่าๆ40เนี่ยแหละครับ
โอ้นานเหมือนกันนะ
ใช่
ผมกำลังคิดว่าอาการนานมากแล้วในระหว่างที่เรามีปัญหาเนี่ยเรารู้สึกแบบ
<laughs> ใช่
รำคาญเลยรู้สึกแบบทำไมฉันต้องเป็นแบบนี้เคยคิดไหมฮะ
ใช่ ไม่มีใครอยากเป็นหรอกครับแล้วผมก็เชื่อว่าทุกๆคนที่เป็นก็อยากหายหมดแต่
ครับ
ไม่มีอะไรที่จะทำให้มันหายได้เพราะหลายๆโรคที่เป็นอยู่อย่างที่ภูมิแพ้เนี่ยหมอก็บอกไม่หาย
อืม ครับ เอางี้พอเราเป็นแล้วเนี่ยเราปฏิบัติตัวไงกับการอยู่กับเขาให้ได้ตอนที่เรามีปัญหา
ครับก็ต้องทนอยู่กับมันนะครับเพราะว่าไอ้เรื่องจมูกบี้ๆเราก็ไม่ได้อยากเป็นแต่เราก็ยังต้องบี้ๆอยู่
ครับ
ปัจจุบันดีขึ้นแล้วแต่ก็ยังฟังดูคล้ายๆว่ายังจะมีเสียงแบบบี้ๆเล็กน้อยคือเราดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากแล้ว
อืม ครับ อ๋อแล้วตอนนี้เราปฏิบัติตัวยังไงบ้างกับการที่ หลังจากที่มันเริ่มดีขึ้นเนี่ยบอกเคล็ดลับให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบหน่อยว่าเฮ้ยที่บอกว่าภูมิแพ้เนี่ยเป็นแล้วไม่หายผมเองก็เคยได้ยินเพราะหลายๆคนรอบข้างที่เขาบอกว่าเป็นภูมิแพ้เนี่ยมันไม่หายหรอกก็อยู่ๆกับมันไป
ครับ
โดยเฉพาะอย่างเช่นเวลาเราแพ้อะไรบางอย่างบางคนเนี่ยมียุงกัดอย่างที่บอกแพ้ปุ๊บก็ต้องมานั่งบดเกาก็ไม่ได้แกะก็ไม่ได้เป็นรอยเป็นตุ่มเป็นอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้เขารู้สึกว่าโรคภูมิแพ้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ธรรมดาละ
ใช่ ใช่
เพราะบางคนเนี่ยมีปัญหามากถึงกระทั่งบางทียุงกัดแก้มยุงกัดหน้าแล้วกลายเป็นจุดเป็นลายทำให้สูญเสียบุคลิกภาพไปผมว่าอาจจะไม่ได้ทำร้ายชีวิตเราในทันทีแต่เป็นการทำร้ายชีวิตเราในระยะยาวในการใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้พี่ได้พูดถึงเคล็ดลับในการดูแลตัวเองว่าทำไมปัจจุบันจึงหายเป็นปกติ
ใช่ ครับ คุณหมอก็จะชอบพูดนะครับว่า ทานอาหารครบ5หมู่ออกกำลังกายอย่างเหมาะสมแล้วก็พักผ่อนอย่างเพียงพอเนี่ยเราก็ไม่ต้องทำอย่างอื่นแล้วร่างกายก็จะดีแข็งแรงผมก็เชื่อตามนั้นนะครับแต่เบ็ดเสร็จแล้วด้วยสภาวะแวดล้อมปัจจุบันการทานอาหารเราจะรู้ได้ไงว่าไม่มีสารพิษเจือปนใช่ไหมครับแล้วก็การที่จะทานอาหารให้ทุกมื้อครบ5หมู่แล้วก็ออกกำลังกายเนี่ยเราก็ชอบแบบบ่นไม่ค่อยมีเวลาแต่เราก็จะพยายามนะเท่าที่เราพอจะทำได้เนี่ยให้ร่างกายแข็งแรงสุขภาพดี
ครับ
แต่ผมมาเจอคำตอบในเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวหนึ่งว่าหากเราทานอาหารเนี่ยไม่ครบ5หมู่
ครับ
หรือ ทานไม่ครบถ้วนจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เป็นคำตอบเลยเพราะเป็นสารอาหารที่ครบถ้วนจริงๆครับ
อืมทีนี้มันก็มีคำถามหนึ่งว่าถ้าสมมติว่าเราเจออาหารเสริมดีๆเราจำเป็นต้องทานเขาตลอดชีวิตไหมครับ
อ๋อก็คือถ้าเราคิดว่าเราดูแลตัวเองเนี่ยให้ได้ทานสารอาหารที่ครบถ้วนเนี่ยเสริมเพิ่มเติมได้ก็ไม่ต้องทานเขาตลอดชีวิตแต่ถ้าเราทำอย่างนั้นไม่ได้อันนี้เป็นทางเลือกหนึ่งซึ่งมีสารอาหารที่ครบถ้วนอยู่แล้วอยู่ในนั้น
อืม ครับ อืมอืม
มันช่วยให้เราเห็นได้เองโดยชัดเจนอย่างถ้าเป็นทางธรรมเนี่ยเขาจะชอบพูดว่าปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติเป็นสิ่งที่วิญญูชนพึงรู้ได้เฉพาะตน
อืม อืม
ผมก็เลยอยากให้ทุกคนได้ลองสารอาหารที่ครบถ้วนแบบนี้ก็จะรู้ได้ด้วยตัวเองเลยว่าใช่คำตอบตัวเองหรือไม่
ครับ อา อื
อย่างตัวผมเองเนี่ยเป็นมาตั้งแต่เล็กก็ไปหาหมอนับครั้งไม่ถ้วนหมอก็บอกว่าโรคอย่างเนี้ยไม่มีทางหายคุณต้องเป็นยันตายแหละ
ม ครับ อืม
นี่หมอก็พูดอย่างนี้เพราะเขาก็รู้ว่าไม่หายเพราะเราก็เคยเจออายุ40-50ก็ยังเป็นภูมิแพ้กันอยู่
ครับ ครับแล้วทีนี้
ถ้าผมไม่มีทางเลือกก็ยังต้องเป็นแบบนั้น
ครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเรามีทางเลือกเราก็อยากหายไงแล้วปัจจุบันดีขึ้นแล้วอย่างชัดเจนครับ
เออ คือปัจจุบันนี้เราก็มีทางเลือกอย่างที่บอกว่าตัวอาหารเสริมเนี่ยช่วยให้ชีวิตเราดีมากยิ่งขึ้น
ครับ
แล้วเราคิดว่ามีความจำเป็นไหมครับกับการที่หลายคนที่ฟังอยู่อาจจะมองว่าถ้าเราทานอาหารพักผ่อนหรือมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ยร่างกายก็จะดีขึ้นนี่กลับมาถามพี่จุงว่าพี่จุงคิดว่าเรามีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนกับการที่จะต้องเสริมในเรื่องของอาหารนี้เข้าไปเพิ่มเติมนอกจากที่เรากินอยู่ปัจจุบัน
ตอนนี้เนี่ยมีความจำเป็นมากเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยโอกาสที่เราจะทานอาหารในแต่ละมื้อที่ครบ5หมู่นั้นนะน้อยมากฝรั่งจะชอบว่า you are what you eat ก็คือคุณจะเป็นจากสิ่งที่คุณกินนั่นแหละแล้วปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นฟาสต์ฟู้ดคือทานด่วนหรือสารอาหารข้างนอกที่เราไปทานข้างนอกอะโอกาสที่จะครบ5หมู่ตามที่เราต้องการจริงๆเนี่ยน้อยมากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มาช่วยเราในการดูแลสุขภาพ
ครับ อืม
เพราะบางทีเนี่ยเราจะปล่อยให้ชีวิตแล้วก็เจ็บป่วยเนี่ยเกิดขึ้นก่อนแล้วค่อยมารักษาผมว่ามันช้าไป
ครับเขาเรียกว่ามันมีอยู่สองความที่เรามักจะมองเลยแล้วมองข้ามไปคือวิกฤตกับคำว่า เขาเรียกว่า วิสัยทัศน์
ครับ
เรื่องของวิกฤตเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าปล่อยให้มันเกิดก่อนแล้วค่อยมาแก้แต่ถ้าคนที่มีวิสัยทัศน์เนี่ยอย่าปล่อยให้เกิดวิกฤตนั้นเรื่องปัญหาของสุขภาพเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมพอผมได้ฟังจากพี่จุนแล้วทำให้ผมคิดว่าเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ดีมากเรื่องการดูแลสุขภาพวันนี้ใครที่ไม่ป่วยใครที่ไม่เจ็บอย่าให้เกิดวิกฤตนั้นกับตัวคุณจนกระทั่งต้องไปหาคุณหมอแล้วมาแก้มันเป็นทางสุดท้ายแต่ถ้าวันนี้ใครที่สุขภาพดีอยู่แล้วคุณใช้วิสัยทัศน์ของคุณมองว่าฉันอย่าได้เป็นแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นวันนี้การดูแลตัวเองจึงเป็นองค์รวมมันทำให้เรามองถึงไม่ใช่แค่การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอไม่ใช่แค่การนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอและไม่ใช่แค่การรับประทานอาหารที่ถูกต้อง แต่สิ่งทั้ง3สิ่งเหล่านี้ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งจากไปเนี่ยผมเชื่อได้ว่ามันก็ไม่ครบอยู่ดี
ใช่ครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้ต้องถามว่ากิจวัตรประจำวันของเราเราทำได้ครบแบบนั้นไหม
ครับ
มันจึงทำให้เจอคำตอบหนึ่งที่พี่จูนได้บอกผมว่าเพราะฉะนั้นทางเลือกของการกิน
ครับ
เราสามารถเลือกได้ไหมว่า1จานจะแบ่งอาหารให้ได้ครบ5หมู่เมื่อเราเลือกไม่ได้เราก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีสารอาหารครบถ้วน
ครับ
ที่เขาจะไปบำรุงและก็เสริมสร้างเซลล์ของเราเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ทานอาหารเสริมมานานแค่ไหนแล้วครับ
ก็ทานมาได้ประมาณ ปีกว่าก็2 ปีแล้วครับ
โอ้ชีวิตดีขึ้นไหมครับตอนนี้
ดีขึ้นเลยครับมีคนทักว่าหน้าตาเปลี่ยนแปลงไปดูดีขึ้นอายุดูเหมือนเด็กลงเพราะเขาเคยเห็นเราประจำในรูปแบบเดิมๆ
อืม
อาจจะไม่เคยเจอเรามาสัก2-3 ปีแล้วหรือว่าเคยเห็นรูปเก่าเราเมื่อ2-3
ครับ
ปีที่แล้ว
ครับ
เขาก็เห็นได้ชัดเลยว่าเปลี่ยนแปลงไปกว่าเดิมเยอะมาก
ครับ ครับผม
เขาบอกเหมือนลดอายุลงไม่ถึง40อะทั้งที่จริงๆแล้วตอนนี้41แล้ว
เออใช่ผมก็มองอย่างนั้นครับคุณผู้ชมตอนแรกคิดว่าอายุสัก30กว่าๆนะครับอ่ะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่อยากให้คุณผู้ชมได้รับฟังเป็นเรียกว่าวิทยาทานในการดูแลตัวเองว่าเราต้องมีวินัยทำอะไรก็ตามครับคุณผู้ชมทำให้ถูกต้องทำอะไรก็ตามให้ทำอย่างสม่ำเสมอที่สำคัญทำให้ถึงด้วยเหมือนกับการรับประทานอาหารถ้าวันนี้เราไม่มีการรับประทานอาหารทุกวันวันหนึ่งร่างกายก็ต้องหิวถ้าวันนี้ร่างกายของเราไม่มีความแข็งแรงวันหนึ่งร่างกายของเราก็เจ็บป่วยอย่าปล่อยให้ร่างกายของเราเจ็บปวดเราต้องดูแลเขาตั้งแต่วันนี้ครับในต้องขอขอบคุณเรื่องราวดีๆแบบนี้จากพี่จูนมากขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ